เออเหมาพี่
วัน
จัดทริปนั่งเล่นไพ่
น้ำเป็นน้ำแดง
เออ
ตรวจมาอีก ตรวจตามตั้งแต่ทริปตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มประกาศหาคนแล้วล่ะ ไอ้ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันเต็มปุ๊บเดี๋ยวมันไปเลย
คนละสามร้อยสามร้อยโอ้ สิบคนที่รายละสามพัน
ถ่ายยัง จะได้ไปตัดต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์ ยังยัง
เนี่ยช้างช้างอยู่ซ้ายเนี่ยอยู่ว่าอยู่นี่ซ้ายซ้ายซ้าย กลางอยู่
ซ้ายมือปกติมันจะลืมเอาหมวกมา
น้ำใต้แล้ว
ลืมอะไรไม่รู้
อ้าวช้าง
เธอกดแดงๆเนี่ยอะไร
เนี่ยสามตัวเลย
ตัว
สี่ตัว
สี่ตัว
เฮ้ยเขาเขาเอาอะไรไว้บนหัวน้องเห็นปะ เอ๊ะช้างขึ้นนะ
ร้อนแดด เงินตัวใหญ่ไปหน่อยปิดนิด
เอาไปไม้
บางแดด
มันต้องแบบนี้แหละเนาะ
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ
หิวหิวขากลับใครอยู่นะก็อยู่ หิวอะไร
ส่วนก็ดีกัน ดูเขาชวาบหลบไปแบบไม่กลัวเลย
เออ ไม่กลัว
อืมกลัวร่วงไม่กล้าไม่กล้าจับโทรศัพท์เลย
เอาขึ้นมาถ่าย แต่ต่างชาติเขาชอบช้างจริงๆนะ
ใส่
นี่ยังดีนะแม่ถ้าหน้าฝนก็ยังดีดูในคลิปสุดยอด อืม จิบ เนี่ยตรงนี้เลยหน้าฝนที่ดี
ถามว่าไซมอนสกปรกไหมตอนเนี้ย ไม่เลอะ
แดงแดงเดือดเลยเนี่ย
ชอบไปคุกดินแดง
แต่เขาว่าเขามาเข้มน่ากลัวเปล่า เขามาเข้มอ่ะที่เราไปอ่ะ เขามาเข้มมันขึ้นแบบมีแต่หินอ่ะอันนี้ยังมีถนนนะ แต่เขามาเข้มนั่นมีแต่หิน
เพราะว่ามันจะ พอแล้ว มันเป็น มันเป็นเพลงประกอบงานที่ถูกให้เขา แค่เขา
ได้ ฝังกัน
เอาผักหมูรวมกันนะ
จะอ้วกแล้วเนี่ย มันจะมารวมที่จุดเดียวแล้วเนี่ย
ไอ้ที่กินกินเข้าไปนั่นแหละ
มันจะออกมาแล้ว อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ ต้องใช้ feel นี้
ไม่รู้สึกนี่เขาอยากให้เราไปจริงๆใช่ไหมหมู่บ้าน
รถส่งถึงหน้าบ้าน
อ๋อ
อบอุ่นอบอุ่น
หน้าบ้านเลย เดี๋ยวให้ให้ถอยขึ้นหัวกระไดเลยไม่ต้องไม่ต้องเหยียบดินเลย ผมไม่ต้องเดิน
ชิวรถถึง
นี่ นี่ดีนะทางมันดีแล้วนะเนี่ย นี่ดีแล้วนะ
สดชื่น
แต่มันจะดีได้กว่านี้อีก
เทไม่หมด
เยอะ เดี๋ยวลองงบดู งบยังไม่มาถึง
นี่เป็นเลือกตั้งมาแล้ว
เลือกตั้งแล้วขอบอกมาขอตรงนี้อีกหน่อยนึง
แถวแถวเนี้ยเวลาเลือกตั้งเขามีให้ดู ปะ ไม่ได้ไม่ได้หรอ
ถ่ายรูปมาตรงเนี้ยหมดตรงเนี้ย
ไม่แน่ในเมืองอาจจะมี
โหมปะเนี่ย
ใช่กำลัง
โห
ว่าหมูกับหมูกับแม่แสงไง
จะเจอทองคำอีกคนไม่จบ เย็นดีไหม ใช่ใช่
พอน้ำแตก พอขึ้น พักก่อน รอขึ้นรอขึ้น
เอารถขึ้นมาไหม
น้ำแข็งเต็มหมด
โซจูโซจูแบบ เมากันที่ร้านค่ะ
นี่
หนูหนูไม่เคยเมาหนูแค่ไม่เหมือนเดิม
วันนี้ครั้งแรกด้วยนะ
เย็นดีไหม เย็นเนาะ
แรกเลย
มันเมา
อืม
เอาข้าวหมูเนี่ยเอาข้าวหมูเนี่ย
ข้าว เอาค่ะ
กูคือระหว่าง
อ๋อ
ไม่บอก
ไม่ทัน
ว่าจะไปดู
ข้าว
ที่จริงต้องข้ามวันนี้แต่ข้าวไป
อ๋อ
มาใช้
นี่ตั้งแต่เขาเปิดร้านขายข้าวหลามนี่เราเอาใหญ่เลยนะเนี่ยเล่นเล่นหาว่า
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ข้าวหลามมาก
สมชื่อจริง
ตอนที่หนูที่หนูบอกพี่ว่าหนูมาเที่ยวเที่ยวปีใหม่ที่เขากลับบ้านอ่ะเขาขายข้าวหลาม
บ้านขายยาก
เลี้ยงเลี้ยงอาชีพนะ
เออเขาไม่ขายข้าวหลาม
นี่เยอะมากเลยไม้ข้าวหลาม
ขายดีไหมคะ
โอ้ยแป๊บเดียวหมดเลย
ไอกินหนูปะ
เฮ้ย
ไอ้หนู
ขายปลาหมึกย่างเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ยก็ทำดีสบายแล้วนี่หน้าฝน
เขาเทเขาเทปูนแล้วนะสูงขึ้นได้
หน้าฝนสบายเลย
เมื่อก่อนตรงเนี้ยแหละพี่ที่หนูคิดถึงนะพ่อนะแม่
สะบัด
ทั้งสะบัดทั้งหลือแต่ตรงนี้ยังไม่ได้เลย
ครับหน่อยนึงลองนิดนึง
ไม่แย่
แล้วก็อีกที
ไม่นิดนะเยอะนะเซ็ตตรงเนี้ย
แต่ก็ยัง
ๆได้รับการ ลาดให้มันดี
หน้าฝนน่าจะยังน่ากลัวอยู่ แต่มันมาก
เนี่ย ตอนหลังรอบนั้นก็ ชูขึ้นมา
โอ้รอบนั้นอ่ะ
อ๋อ ไรรถข้างหน้าแม่งขวาง
ใช่ เป็นเหตุการณ์ที่หนูแบบคิดถึงนะพ่อนะแม่
ว่าปีปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็คงไป
อ๋อ
ขวางก็ดิขวางก็ขวาง
เขาเขา
อ่าน่าจะ
อ๋อ
เบรก
อ๋อเอาไปที่เกาะ
โอ้ยปลูกนาทุกคนเขียวอยู่น่ะอยู่แปลง
ใช้เด็กเขาด้วยแล้ว
นู่นน่ะดูดิน่ะมันเขียวอยู่แปลงเดียวเนี่ย
ไปตรงแม่
อันนั้นมันไอ้นี่ไอ้อะไรนะ มอนเงาะ อะไรนะ
อันนั้นหาแดง
ยอมได้แดงเหรอ
มี
แดดแล้วก็ร้อน สูงเนาะ
แสดงว่าเจ้าเดียวกันกับคันที่จอด
อยู่ข้างล่างขายของเนี่ย
อ๋อ วันนี้วันแรก
มาสามปีแล้วเต้นได้แล้วมั้ง
หนูเต้นได้
โอ้โหมันไม่เหมือนกันสักปี
เต้นได้เป็นบางจังหวะที่มันทันอ่ะพอมันหลุดไปแล้วก็คือตามไม่ทันแล้ว
ปีก่อนแล้วนายพวกน้องเต้นอะไรนะ เต้นจังหวะตัวเอง
ใช่เต้นจังหวะตัวเอง เต้นงานปีใหม่ไงครับ อะไร หนูไปเต้นด้วยไหมวันนี้ ไปไหม
เดี๋ยวเราฉลองที่ถูกหวยกันที่งานกันใช่แล้ว เนอะ
มันต้องมีสักเราสักคนนี่แหละ
ใช่ต้องมีสักคนที่เป็นผู้โชคดี จะได้เลี้ยงเรา
ไม่สวยกันหมด ไม่ไม่ เราต้องโชคดี
เราต้องมีผู้โชคดีอยู่คนหนึ่งที่มาเนี่ย
ยี่สิบบาทก็เฮได้
ใช่ยี่สิบบาทก็ได้เป็นพัน
ใช่แล้ว
น่าจะไปล่องไอ้นี่
เออช่วงนี้ก็กินสถานที่
ก็เห็นสถานที่
แล้วพี่ก็อยากจะไปอยู่ บอก เยอะมาก
พี่แกบอก
ไม่หมดหรอก ใช้เวลา ไกล ยาวอ่ะ ไปถึงแต่ละที
โอเมอร์โชเปอร์
สารมันจะทำง่าย สารที่แล้ว ไม่ไม่ต้องเดินทางอะไรเลย มันรับหน้าตาเลย
ก็ขึ้นข้างบนร้องแอบร้องแล้วนะ
โอ้
แอบกรี๊ดในใจแล้วนะ
ถ้ามา เราตกมาตกไปบริเวณที่ว่า ไปไหน ตก เขาบอก ไปเลยบริเวณ ง่ายมาก เร็ว ก็ไกล
ไหม หวาดเสียวนะ
ว้าว
โอ้
ออกแท้นะทำไมขับแรงนักล่ะ
โอ้ย
ไปไหนน่ะ
ทำไมพี่เขาซิ่งจัง
เขาตัวคนเดียวไง
กดร้อน
เขาไม่แคร์ใครเลยอ่ะ
ใช่เขาตัวคนเดียวไง
อืม
ใช่มันรอดเข้ามาใต้แว่น แสบตาหมดแล้ว
ข้างหน้าสูดให้เต็มที่ ข้างหลังจะได้ตาย เยอะข้างหน้า
แต่สัญญาก็ยังอยู่เดินโทรศัพท์เด้งไม่หยุดเลย มีห้าทีเลย
ตรงเนี้ยสวย แต่ข้าวโพดมันแข็ง
อ้าวที่พักเราแล้วครับ ซ้ายมือ
ร้องนะ
หักข้าวโพดกันเลย
ร้องไง
เก็บไปแล้ว
เขาดูช้ามา
นี่ถ้าเมื่อกี้บอกจะให้ยัดทั้งหมดเลยนะยี่สิบคนนะคันเดียวอะ
แต่ว่าว่าจะทำที่แบบว่าให้เขามาช่วยทำนาให้เขามาช่วยเกี่ยวข้าว
ใช่ ไม่ทำจริงๆนะ
อยากทำ
เป็นกิจกรรมแบบแถวเขาอะมาพักแล้วก็แบบพา
ที่ต่อ
เออทำข้าวเขาไร่อะไรเงี้ย
รู้ อ๋อแต่จริงๆเขามาใช้แรงงานแต่เขาไม่รู้อะไรเงี้ย
มีค่ะทำงาน
ช่วยกันปลูกข้าว ควายด้วย นะ ควาย
ข้างบนใช่ไหมใช่คะ ได้ความจริงแล้ว
ยังไม่สี่โล
เรายังต้องไป
ต้องผ่านมาไม่นานเอง ไม่ใช่หรอก
อันนี้ได้
อ้าวใครหิวกินกล้วยก่อน
แต่เชียงใหม่กลาง
เนี่ย
เดินไปหายไป
ใช่
เอื้อมแขนเอื้อมแขนไปเลย
ควันจะมา
นี่แหละอบหนูแดงมาแล้วอบแบบฉันจะปกป้องเธอเอง
ฟ้าใส
มีกอดเต็มที่
แถวเลย ฟ้าใสบอก บอก
อ๋อ เช้า เห็นดูว่าแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา มันดูแบบต้องลุ้นอ่ะ
สามป้อม
ทุกคนได้ยินไหมคะว่าเราอาจจะต้องลุ้นเอาว่าหมอกอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
ไม่รู้ไม่ฟัง
เพราะช่วงนี้มันเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเราใจยาก
ลง
คนที่ขึ้นมาติดป้ายหาเสียง นับถือ
นะนู่นน่ะขวาสามเหลี่ยมมาสามเหลี่ยม
ทุกคนผาสามเหลี่ยมคือยอดแหลมแหลมอันนั้นที่อยู่เดี่ยวๆแหลมแหลมอ่ะอ่าแหลมอันแรกอ่ะ อันไหนนะนั่นน่ะผาสามเหลี่ยม
ที่จะไปอ่ะที่จะไปอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยที่จะไป
เราอยู่นี่
ไอ้แหลมแหลมอันอันแรกเลยอันหน้า
อันบนสุดอะเห็น
เหลี่ยมอ่ะก็เดี๋ยวเราต้องนั่งโฟวิวไปตีนเขาเพื่อที่จะเดินข้ามเขาประมาณสองลูกโอ้โห
ไม่ไป
เพื่อที่จะขึ้นยอด
การที่เราอยู่ที่นี่ก็ดีอยู่นะ
พูดขนาดนี้พี่เขาหมดกำลังใจแล้ว
ได้เราต้องไปสิ
ตรงนี้มันดีอยู่แล้วนะแค่ศึกษาความ
มันน่าจะดีกว่านะ
เขาหน้าตา
เออทำไมสวยเนาะสวย
สวยจังเนาะ ล่างเนาะเออสวยมากเลยอ่ะ
ถึงหมู่บ้านแล้วเข้าสู่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ
ร้านกิจกรรมอยู่ข้างล่างนี่นะ เนี่ยเต็นท์เนี่ย
อ๋อเต็นท์น้ำเงินน้ำเงินน่ะนะ ตอนนั้นมาจนมืดเลย
ผมมาเลาะอยู่นู่นเดินเลาะอยู่นู่นไม่ได้มาถึงนี่เลาะอยู่นู่น เช้า
เที่ยวเรื่อย
จำไม่ได้ตอนกลับจะได้กลับ เนี่ยมืดไป
รออยู่เต็นท์เลยไหม
เอ้ยอย่ามาหลงไม่ผิดบ้านนะ
พรุ่งนี้เช้าฝากมารับที่เต็นท์
อย่าว่าผมมาบ่อยๆผมก็เดินเลยบ้านเลยเดินขึ้นไปบน
แล้วนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยคาเฟ่ใหม่เหรอน่ารักจัง
คาเฟ่ เปิดขายสามโมง
ใช้ชีวิตกันกี่โมง
เปิดขายสามโมงนะคะ
ทำไมเขาอาจจะเตรียมงาน อ๋อเตรียม
เนี่ยบ้านสุกี้ที่ที่เคยเห็นอ่ะในเพจอ่ะ
เนี่ยบ้านสุกี้เนี่ยที่มันฮิตๆอ่ะ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้บ้านสุกี้
ดอย
โอ้ทุ่งบัวตอง
ดอกบัวตองเธอเคยเห็นปะ
สามเหลี่ยมยอดมันน้ำตาลน้ำตาล
แม่ฮ่องสอนอ่ะเยอะมากที่เป็นเนี่ยดอยแม่อูทอง บัวตองใช่
ยอดมันดูเป็นสีน้ำตาล
เนี่ยเขาเรียกดอกบัวตอง
ตัดสินใจ
เมื่อก่อนเคยไปดูบ่อย
ไหม ลองตัดสินใจกันอีกทีลองคิดดูอีกทีไหม
แม่ฮ่องสอน
คือประเด็นคือรถคันนั้นเขาไม่รู้ไงว่ายอดนั้นคือยอดแบบ
เพราะเพราะว่ามันเดินเดินเล่นในหมู่บ้าน
แห้งมากเลย
แต่คันนู้นไปทั้งคันเลย
เออ เนี่ยเรา
เพราะว่าบ้านที่อยู่ในแดดอะบ้านเราบ้านเราก็ถึงอยู่นะ
ไอมาลำบากคาเฟ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย
ไหนไหน
ไหนวะ อ๋อคนเออที่มันจะอยู่ทางขวา
กับคาเฟ่นี่ไงมีคาเฟ่ เนี่ยเธอ
สวัสดีจ้า
มาลำบากคาเฟ่
น่ารักจังแต่
ก็คาเฟ่ก็เยอะอยู่
สันหน้าหมาไอ้สันหน้าม้าน่ารักเดียว
อืมอันนี้เซเว่น เราถึงเซเว่น
มาลำบาก มาลำบากคาเฟ่
ลำบากลำบากลำบาก
โอ้
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกประมาณสองชั่วโมงนี่
อ๋อ ไปไหน
นะบ้านเรานะจำให้ดีนะต้องเดินนะ
อดทนไว้อดทนไว้ ต้องเดินขึ้นไปอีก
ไม่ใช่ครับโมครับ
พี่โมเหรอที่ไม่มีหมู นี่แต่มีคนถามหาวัด
วัดอยู่นี่นะใครกินข้าวตรงนี้นะเนี่ย
วัดนาวัดวัดอยู่นี่
อันนี้
วัดด้วยครับ
ท
หมายถึงพระมีองค์เดียว
โอ้
บ้านซ้ายมือนี่เลยม่อนทะเลหมอก
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
เนี่ยกาแฟ
เป็นแบบนี้เหรอ
ไปสายเดินป่าพัก
ต้มน้ำให้อาบ
ไดมอน ไดมอนขาวอ่ะดูดิไม่ใช่ขาวเรียบดีมาฝน
ไหน ไซมอน
ฝนเงาเลย
ไซมอนเขา อาบน้ำเหรอช่วงนี้ เห็นไหมบอกแล้วว่าทริปทิวถึงบ้านเลยนั่งรถถึงบ้านเลย
ขาอ่อน
ขาว
ขออ้วกก่อนได้ไหม ไม่ใช่อะไรนะเก่ง จะเหลือหรือ แผลยังรักษาไม่หายเลย
ทุกอย่างที่กินแบบเขย่า เรื่องพกเบียร์ใส่กระเป๋ามาเลย
มีนี่อยู่นะมีสัญญาณ